นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระโู้มีพระภาคอราหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นนาบัดนี้เป็นตนไปเป็นโอกาสอันดีที่เราจะได้นั่งสมาธิภาวนาปฏบิบัติบูชาพร้อมกับการได้ยินได้ฟัง ธรรมะคำสั่งสอนในทางพุทธศาสนาการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาเพชรเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตา ตานี้ไม่ต้องดูอะไรแล้วดูใจของเราดีกว่าเมื่อเราหลับตาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระลึกถึงพระรัตนตรัยคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพะระสงฆ์ที่ว่าพุทธโธธรรมโมสังโฆนั่นแหละเมื่อเรานึกจเจริญทั้งสามลอบแล้ว ก็ให้นึกเอาพุทธโธคำเดียวพุทธโธคำเดียวก็ให้ถือว่าในพุทธโธท,ที่เรานึกน,นั่นแหละกับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กลรวมกันอยู่นั่นน่ะ <palate> คือเป็นอบายไม่ให้จิตใจเราแสสายไปภายนอกให้จิตใจมารวมมาสงบตั้งมั่นโยในกายวาจาจิตของเราเอง ธรรมดาใจของคนเราที่ยังมีกิเลสราคะโทสะโมหะอยู่นั่นมันชอบคิดนึกปรุงแต่งอะไรต่อมิอะไรไปภายนอกไม่ค่อยจะได้รวมจิตรวมใจเข้ามาภายในเมื่อถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาท่านให้ ปล่อยวางเรื่องราวอารมณ์ภายนอกออกไปให้หมดสิ้นแม้มันจะมีความเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดบังเกิดมีขึ้นในร่างกายสังขารนี้ก็ตามให้จิตใจเราเฉยๆไว้อยากไปเป็นทุกข์เป็นร้อนว่าเราเจ็บเราปวดแข้งค้าน้าหรังอะไรไม่ต้องเกี่ยว อันนั้นมันเป็นขันธามารคำว่าขันธามารมารคือขันธ์ได้แก่ตัวของคนเรานั่นแหละธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมมันเป็นตัวมารสำคัญถ้าร่างกายอยู่ดีสบายก็เพลิดเพลินไปอีกอย่างหนึ่งว่าเราคงไม่แก่ไม่เจ็บไม่ไข้และไม่ตาย ทีนี้ถ้ามันเกิดเจ็บปวดทุกขเวทนาขึ้นก็เอาล่ะมัน,นกลัวมันเจ็บมากเกินไปหรือโรคภัยไข้เจ็บเก่าที่มีอยู่แล้วเรานั่งสมาธิภาวนามันจะกำเริบขึ้นมาอันนี้ล้วนแล้วแต่สังขารมานกิเลสมาไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่ง ทำใจให้เป็นหนึ่งเรียกว่าพุทธโธแปลว่าจิตผู้รู้ดวงจิตผู้รู้โยที่ไหนในปัจจุบนันนี้ก็ให้รวมจิตใจดวงนี้เข้ามาภายในการนึกการนอมพุทธโธนั้นท่านก็ให้กำกับที่ลมหายใจเข้าออกเป็นนิม็ดหมาย เรียกว,ว่าพุทธโธทุกลมหายใจเข้าพุทธโธทุกลมหายใจออกเอาลอมหายใจเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวด้วยและเอาคำว่าพุทธโธหรือธรรมต่างๆที่ท่านอธิบายไว้นั้นก็เป็นอุบายอันหนึง่ง เพื่อจะได้แก้ไขจิตใจที่มีความลังเลสงสัยในข้ออัดข้อธรรมใดๆก็จะได้รู้จักการปล่อยวางเลิกละออกไปเพือต้องการจิตใจสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาเชียก่อนถ้าจิตมันยังซานไปพุ่งไปเรียกว่าจิตไม่รวมไม่เป็นหนึ่ง เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ใจลุ่มหลงมัวเมาฟุ้งซ่านลำคาญไปตามอารมณ์ต่างๆมันจะเป็นอะไรอะไรก็ต้องยอมตายไว้ดูพระพุทธเธจ้าของเราวันพระองค์น,นั่งใต้ล้มไม่โพธินั้นพระองค์ตั้งใจว่าจะไม่ลบไปมาในที่ใดๆอีกแล้ว การนั่งสมาธิภาวนาขรังนี้เรียกว่าเอาตายสู้ถ้าไม่ได้ตัดเป็นพระพุทธเจ้าก็จะเอาที่นั่งนั้นแหละเป็นที่ตายจะไม่ลกไปแสวงหาอาหารบินธบาธมาเรี่ยงชีพอีกต่อไป เว้นเสียแต่จิตใจสามารถอาจหารต่อสู้กับกิเลสมารสังขารลมารให้เด็ดขาดลงไปจนได้ตรัสะรู้เป็นพระพุทธเจ้าเมื่อนั้นแหละจึงจะไปจึงจะลบไปมาได้แม้เลือดเนื้อเชื่อไขจะเหือดแห้งไปเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกก็ตามถีมันจะตายพระองค์ก็ยอมตาย แต่ด้วยกำลังจิตใจของพระองค์ตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวานาในคืนวันนั้นเองแหละพระพุทธเจ้าของเราก็ได้รตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาเสร็จสิ้นไปคือไม่หลงไปตามมารกิเลสความเจ็บไข้ได้ป่วยความเป็นความตายฟุ้งซ่านลำคาญไม่เอาทั้งนั้นเลิกทิ้งละทิ้งหมด เจตใจของพระองค์กลแนวแน่มั่นคงไม่หลงไหลไปตามกิเลสกรรมวัถก,กามทั้งโลกไม่มีที่ใดที่พระองค์จะเลิกละไม่ไล้พระองค์ตัดเลิกละหมดสิ้นลงไปเจตใจของพระองค์ก็เรียกว่าโลแจงกนนิพพานถึงนิพพานอยู่ในนิพพาน นันเป็นสถานที่ปลอดภัยอันตรายหลังจากนั้นแล้วพระองค์ก็เรียกว,ว่าเป็นผู้หมดกิเลสและกิเลสพร้อมทั้งวาสนาได้หมดสิน้นเรื่องฟุงซานลำคาญอย่างแต่ก่อนมาก็หมดไปสิ้นไปเราทุกคนถ้าหากว่าเราตั้งใจภาวนาเอาจริงเอาจังแล้ว ทุกๆเคินก่อนจะหลับจะนอนนั้นเราต้องไหว้ระสวดมนต์นั่งสมาธิภาวนารวมจิตรวมใจอย่างน้อยให้จิตใจสงบระงับเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยนอนหรือจะเอาให้มันเสร็จสิ้นลงไปก็จิเลสราคะมีอยู่ที่ไหนเลิกละปล่อยวางให้หมดสิ้น กิเลสโทสะความขัดเคืองในจิตในใจยังมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดทิ้นกิเลสอวิชชาความไม่รู้ความหลงในจิตมีอยู่ที่ไหนก็เลิกละให้มันหมดสิ้นลงไปเรื่องต่างๆมันก็สงบจิตสงบใจลงไปได้หมดทุกอย่างทุกประกา เรียกว,ว่าภาวนาทำความเพียรละกิเลสกิเลสกิเลสนั้นมันไม่ใช่โยที่อื่นกิเลสมันโยที่ใจใจคนเราใจดวงผู้โลภผู้คิดผู้นึกนั่นแหละมันเป็นตัวกิเลสอันสำคัญกิเลสทั้งหลายมันกดแทรกซึมโยในใจนะั้น ใจอน,นันมันก็มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดล่างยึดกายยึดชาติยึดตะกนูนยึดถือไปหมดทุกอย่างทุกประการไม่ให้มันไปยึดถืออะไรพุทโธอยู่ที่ใจธรรมโมอยู่ที่ใจสังโฆอยู่ที่จิตที่ใจนี้รวมกําลังตั้งมัน่นลงไปในจิตใจดวงเดียว ทำความเปลี่ยนเพ่งโยในใจอันนี้ตลอดกาลร,ร่างกายเยินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายเดินก็ภาวนาพุโทโธได้ร่างกายนอนยังไม่หลับก็ภาวนาพุโทโธนั่นแหละคำว่าพุโทโธหรือว่าอุบายอื่นใดก็เหมือนกันคือเป็นอุบายเพื่อความยึดเหนียวในจิตใจของผู้ปฏิบัติไม่ให้หลงไหลไปตามเรื่องต่าง สง,งบกายลงไปสง,งบวาจาลงไปสง,งบจิตดับสังขารวิญญาณกิเลสตัณหามานะทิฏฐิทั้งหลายแหล่ออกไปให้หมดสิ้นเจตใจเอามันแจ้งใสสะอาดโยภายในอย่างนั้นทุกคืนทุกคืนทุกวันทุกอิริยาบดยืนเดินนั่งนอนไม่ว่าตาโดหูฟังอะไรก็ตาม จิตต้องมีสติอยู่เสมอจิตต้องมีสมาธิตั้งมั่นอยู่เสมอจิตต้องมีปัญญา <c oughs> ความรอบรู้ในกองสังขารในใจของตนอยู่ตลอดเวลาอิเลสมารทั้งหลายมันจะเอาอะไรมาหลอกลวงก็ไม่ให้ลุ่มหลงไปเดียววางเฉยทุกอย่าง แม้มันจะตายเวลานี้ก็ให้ใจมันเฉยได้ธาตุดินมันตายช่างมันเป็นไรธาตุน้ำมันตายช่างมันเป็นไรธาตุไฟธาตุลมมันตายช่างมันแม้มันจะไม่ตายเดี๋ยวนี้มันก็จะต้องไปตายข้างหน้าอายุไม่ถึงพันปีร้อยปีก็ไม่ค่อยจะถึง อย่ามาห่วงอะไรอะไรอีกพุทโธอยู่ในใจธรรมโมอยู่ในใจสังโฆอยู่ในตัวในใจนี้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกจิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในใจนี้ตลอดเวลาอะไรอะไรที่มันเกิดมีขึ้นก็อย่าได้วันไหวลุ่มหลงมัวเมาไปกับคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ ก็คือว่าธาตุดินธาตุน้นำธาตุไฟธาตุลมอากาศสถาุธาตุวิญญาณธาตุมันเรื่องธาตุดินน้ำไฟลมจิตยานได้มาหลงสมมุติอันนี้โลกนี้เป็นโลกสมมตุติเมื่อมนุษย์เกิดขึ้นมาก็สมมุติว่าตัวเราของเรากายเราจิตเราเราเป็นนั่นเราเป็นนี้ไปตามเรื่อง นั่นคือว่ามันเป็นความหลงสมมุติโลกเขาสมมุติให้อย่างใดก็หลงไปอย่างนั้นอย่าได้หลงมัวเมา,วาไปพุทโธอยู่ที่ใจทมโมก็อยู่ที่ใจผู้รู้นะี่สังโฆก็อยู่ที่ใจผู้รู้นะี่ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็อยู่ที่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายใน มันเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดก็อย่าไปคิดว่าเราเจ็บปวดแข้งก็แข้งมันเจ็บช่างมันปวดขาก็ช่างมันขามันปวดมันเมินชาอะไรก็าตามเฉยไว้ทีเดียวพุทธโธอยู่ในใจพุทธโลก ูล้ละูล้ถอนู้ปล่อยูลวางู้ไม่ยึดหน้าถือตาไมู่้ไม่ยึดตัวถือตนไม่ยึดเรายึดของของเราวัตถุเข้าของใดๆที่เป็นของเราไม่ให้มันไปหลงไปยึดเรียกว่าเลิกละออกไปให้หมดสิ้นเหลือแต่จิตใจดวงผู้ลูลผู้แจ้งโยภายในมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตใจของตัวเอง คนอื่นผู้อื่นเขาจะเกิดเป็นเรื่องของเขาเขาจะแก่เจ็บไข้ตายเป็นเรื่องของเขาเจตใจของเราก็ให้อยู่ที่ตัวเรานี้นะใจเรานี้สง,งบโยูทีนี้ตั้งมั่นโยที่นี้มีปัญญารอบลู้อยู่ในกองสังขารนี้ไม่ให้จิตใจดวงนี้ลุ่มหลงมัวเมาดิน้นลนไปตามการมตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาไม่เอาทางนั้น เอกังจิตตังเอาจิตเป็นดวงเดียวเป็นหนึ่งโยภายในเอโกธรรมโมเอาธรรมอันเดียวเอกังจิตตังเอาจิตอันเดียวให้สงบระง,งับอยู่ที่นี้เรียกว่าปัจจตังเวทิตพโพวิญโยหิวิญญูชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายเพิ่งมาลู้แจงปัจจตังจำเพาะจิตใจดวงผู้รู้โยภายใน ร่างกายสังขารมันจะเจ็บปวดทุกขเวทนาอันใดช่างมันอย่าไปเย็ดไปถือมันเจ็บมันก็ไม่เลยตายไปได้มันแก่มันก็ไม่เลยตายไปได้เจ็อย่าไปหลงเย็ดถืออะไรทางนั้นเรียกว,ว่าจิตใจดวงผู้โรคก,ก็จะแจ้งใสสะอาดโยภายในจิตใจของตัวเอง ความทุกข์ความเดือดร้อนตามคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายไม่ต้องไปเกี่ยวข้องปัวพันตามโลโยทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกลอมเข้าไปใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงผู้รู้เป็นรู้ว่าลมลมออกมาใครเป็นผู้รู้ก็จิตใจดวงเดียวนั่นแหละมันเป็นผูู้้โยงาย ยงตั้งใจรวบรวมกำลังจิตกำลังใจดวงนี้ให้มีสติความระลึกได้ให้มีสมาธิตั้งมั่นลงไปในหัวใจให้มีปัญญาความเฉลียวฉลาดในจิตใจอันนั้นแก้ไขสถานการณ์ต่างๆทั้งหมดไม่ให้มันมายุ่งเยิง จิตใจไม่ไปย่งกับรูปเสียงกลิ่นรสโทธทพะธรรมลมคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายจิตใจภาวน,นาอยู่ในใจนั่นเองเป็นจิตใจที่แน่วแน่มั่นคงไม่ลหลงไหลไปตามเรื่องต่งตางๆเมื่อจิตไม่ลหลงไหลไปกับสิ่งดดใดๆจิตใจก็เย็นสาบาย นั่งก็สบายอยู่ในใจเยืนก็สบายอยู่ในใจเดินไปมาที่ไหนก็สบายอยู่ในใจมีเรื่องที่จะพูดจะทำอะไรจิตใจก็ไม่ไปทุกข์ไปร้อนกับสิ่งทั้งหลายมีสติอยู่ในตัวมีสติอยู่ในใจมีสมาธิอยู่ในตัวในใจ เมปัญญามีญาณอันวิเศษละกิเลสราคะให้หมดไปละกิเลสโทสะให้หมดไปสิ้นไปละกิเลสโมหะอาวิชชาตัณหาให้หมดไปสิ้นไปไม่ให้เมกิเลสกองไหนมายุ่งเยิงอยู่ภายในใจนี้เรียกว่าภาวน,นาทำความเพียรละกิเลสกิเลสอย่างอยากก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้ กิเลสอย่างกลางก็ละทิ้งเดี๋ยวนี้กิเลสอย่างละเอียดละอออย่างไรก็เลิกละทิ้งทั้งหมดพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงตัดไปแล้วลูกเวทนาสัญญาสังขารยินญาสิ่งเหล่านี้ยึดใจอย่าได้มาหลงยึดเอาถือเอาเขาเป็นเพียงภาตุสี่ขันธ์ห้าตามธรรมดาอยู่อย่างนั้นเอง เมื่อจิตใจดวงนี้ไม่มาเกี่ยวเกาะกังวลวุ่นวายร่างกายสังขารเขาก็สบายอยู่ตามหน้าที่ของเขากิเลสมารสังขารลมานในจิตในใจมันก็ไม่วุ่นวายได้เพราะจิตตั้งมั่นเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวอยู่ภายในจิตนั้นเมื่อจิตสงบแน่วแน่มั่นคงอะไรอะไรก็สงบหมด แต่ถ้าจิตนี้ไม่สงบระงับว่าวุ่นไปตามอารมณ์ต่างๆแล้วก็จะวุ่นวายตลอดการเพราะจิตกิเลสมันพาไปจิตกิเลสมันพาอยู่จิตกิเลสไม่เลิกไม่ละไม่วางเวลาภาวนาสร้างคุณงามความดีให้เกิดมีในจิตใจของเรานี้ทันวาให้ ไม่ไปที่ไหนข้างหน้าก็ไม่ไปข้างหลังก็ไม่ไปเบื้องบนเบื้องต่ำไม่ไปไหนจิตใจดวงผู้รู้ฟ,ฟังธรรมอยู่ที่ไหนก็รวมจิตใจลงไปที่นั้นเรียกว,ว่าสงบเย็นนิ่งอยู่แน่วอยู่มั่นอยู่คงอยู่เหมือนแผ่นดินเรียกว,ว่าจิตใจไม่วันไหวเหมือนแผ่นดิน แผ่นเด่นที่เราอยู่อาศัยนั่งอยู่นี่แหละเขาไม่ได้มีความทุกข์ความร้อนประกันใดเขาเป็นธาตุดินอยู่อย่างนั้นเองใครจะเอาสิ่งโสโครฏิโกณมาทิ้มทิ้งใส่กองเท่าภูเขาใหญ่กว่าภูเขาก็เป็นเรื่องของเขาเย็ดเราไม่ต้องไปย็ดไปถือ เรว่าเฉยอยู่ในใจเมื่อวางเฉยเหมือนแผ่นดินเหมือนภูเขาเหมือนแผ่นดินแน่เจ็ดมันก็จะสบายเป็นสกโยภายในเอกังจิตตังเป็นจิตดวงเดียวเอโกธรรมโมเป็นธรรมดวงเดียวละเลึกโยภายในตัวภายในใจนี่แน่วแน่มั่นคงไม่หลงไหล มีสติสัมปัญญะมีสมาธิจิตตั้งมัน่นมีปัญญารอบรู้ในโลกรอบรู้ในกองสังขารไม่ได้เก็บเอาอะไรมาเป็นเยื่อใยในจิตใจอีกเรียกว่าจิตมันกล้าหานชาญชัยเราเลิกเดืโยได้ในตัวในใจของตนเองคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของแต่และบุคคล การปฏิบัติภาวนานั้นคนอื่นจะมาช่วยภาวนาให้ไม่ได้พระพุทธเจ้าของเราพระองค์ก็ทรงตัดว่าเราตาคตไม่ได้ไปภาวนาละกิเลสให้สาวกสาวกทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วก็ไปภาวนาละกิเลสของตนให้เบาบางหมดสิ้นไปก็แล้วกัน ไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปละกิเลสความโกรธให้ละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงไม่ได้เปรียบอุปมาเหมือนคนเราหิวอาหารเราจะให้คนอื่นรับประทานตัวเราไม่รับประทานมันก็หิวอยู่นั่นการภาวนาละกิเลสนี้ก็คล้ายกัน เราต้องเลิกต้องละต้องปล่อยต้องวางออกไปยาได้ดิ้นลนไปตามอำนานจะกิเลสตัณหาธรรมดากิเลสในใจของคนเรานั้นท่านว่าตัณหาความดิ้นลนไม่มีเมืองพอนัตถิตัณหาสมานาทีแม่น้ำจะเสมอด้วยตัณหาไม่มีแม่น้ำลำคลองยังเต็มในฤดูฝน แต่ตัณหาในจิตใจมนันนย์คนเรามันไม่พอไม่อิ่มไม่พอลุ่มหลงแล้วก็ลุ่มหลงอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่มีที่จบที่สิ้นท่านจึงว่าตัณหาอย่าได้ตามมันไปสงบกายสงบใจสงบวาจาอยู่ภายในจิตใจดวงกูรู้นี่อยู่ในตัวเจ็ดใจก็จะเยือกเย็นสาบาย คนเราถ้าใจสบายแล้วกายมันไม่ว่าอะไรโรคประคันร่างกายเขาไม่ว่าอะไรเขาไม่มีจิตมีใจประการใดที่มันว่าวุ่นวุ่นวายอยู่มันเรื่องของจิตใจไม่สงบทั้งนั้นถ้ามาภาวนาทำใจของตนให้สงบระงับเยือกเย็นสบายแน่วแน่แนมั่นคงไม่หลงไหลแล้ว นั่งที่ไหนที่นั่นก็เป็นที่ภาวนาชุ่มเย็นเป็นศขทั้งกายทั้งวาจาทั้งจิตทั้งใจทั้งนั่นไม่ว่าจะทำกิจ,จกรรมการงานใดๆเป็นหน้าที่ของมนุษย์มีมือก็ทำงานเขียนหนังสือมีเท้าก็เดินทางมีตาก็ดูมีหูก็ฟังฟังแล้วพิจารณาลงสู่หลักอณิจังคือความไม่เทีย่ยง หลักทุกข์งังร่างกายสังขารของคนเรานี้มันเต็มไปด้วยความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างนี้แหละเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้วมันก็ยังทุกอยู่อย่างนี้แหละถ้าเราไม่ภาวนาตัดละกิเลสราคะโทสะโมหะในใจไม้ให้หมดสิ้นก็จะมาเดือดร้อนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นจงเลิกละปลดปล่อยตัดกระแสต่างๆออกไป ตัวโกวไม่มีตัวข่าไม่มีตัวเราของเราไม่มีอะไรทั้งหมดมันเป็นของโลกเขาโลกเขาลุ่มล้องมัวเมาอย่างนี้ตั้งหากเจตใจของเราอ่าได้มาลุ่มล้องมัวเมาตามเขาอีกต่อไปมีความสงบตั้งมั่นอยู่ในจิตมีเจตใจอันไม่ไหวหวั่นท่านถึงเปียบเหมือนอย่างว่าพื้นภาสุธาหน้าแผ่นดิน อะไรก็ตามเจ็ตใจไม่วันไหวเหมือนแผ่นดินแล้วก็สู้กิเลสมารสังขารละมานได้หมดละกิเลสออกไปได้หมดแต่ถ้าไม่สงบระง,งับว่าวุ่นไปกับอารมณ์กิเลสเลก็ได้สว่าดิ์ลงไหลอย,อยู่อย่างนั้นเองบัดนี้เวลานี้ไม่ให้เจิตใจด,ดวงไหนมาลุ่มหลงมัวเมาในโูกในานามในกายในจิตของเรา จงปล่อยวางเรื่องราวทท้งหลายออกไปให้หมดสิ้นยางจิตใจดวงผู้รู้ภายในให้รู้แจ้งแทงตลอดในธรรมไม่ให้จิตใจดวงนี้เล่ลอนวุ่นวายดิ้นลนไปตามกิเลสกามวัตถุกามจงรวบรวมกำลังจิตกำลังใจของตนให้มีกำลังมีความสามารถอาจหารน ไม่ให้มีความท้อแท้อ่อนแอในหัวใจกับการใดพระพุทธเจ้าท่านไม่กลัวตายเราจะมากลัวตายอยู่หรือพระพุทธเจ้าท่านวางเฉยได้ทุกอย่างเราจะมาไม่วางเฉยยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรายึดเธอแล้วเอาไปได้แค่ไหนคนเขาที่ตายไปก่อนพวกเราเขาเอาอะไรไป เนื้อหนังบางสังกระดูกเส้นเอ็นของเขาตายแล้วก็ทิ้งไว้ในโลกนี้เมื่อถึงเวลาเราท่านทั้งหลายแตกดับตายมันก็เหมือนกันเอาอะไรไปไม่ได้ทางนั้นเหตุนั้นบัดนี้เวลานี้จงปล่อยวางรู้เท่าทันยาได้มายึดหน้าถือตายึดตัวถือตนเลยยังจิตยังใจให้พองใสสะอาดตั้งมั่นเที่ยงกลงคงที่โยนธรรมปฏิบัติ เมื่อจิตใจของพระโยคาวาจรเจ้าทั้งหลายอยู่ในธรรมปฏิบัติแล้วก็จะเย็นทั้งกายเย็นทางวาจาเย็นทั้งจิตทั้งใจเรื่องราวเล่าร้อนย่อมไม่มีมีแต่ความสุขจิตสุขใจเท่านั้นเองนี่แหละเราท่านทั้งหลาย การปฏิบัติบูบชาภาวนาละกิเลสนั้นเป็นหน้าที่ของเราทุกคนจะต้องประกอบกระทำให้เกิดให้มีขึ้นเมื่อว่าเราท่านทั้งหลายพากันได้ยินได้ฟังแล้วก็ให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็เม่ด้วยประการชนีี สัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลคโควินัสตุมาเตปว,วัตวันตรายโยสุกิติคายุโกภาวะอภิวาธานาสีริสเนตยังวุทธาปัยิโนจจตาโรธรรมาวัทันติอายุวันโนโสขังพาลางัง